น้ำท่วมตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมา ท่วมทีนึงไม่ใช่แค่อาทิตย์หนึ่งนะครับ ท่วมทีนึงเป็นเดือน ท่วมแค่เอว รัฐบาลนี้มา เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดของเรา ผมเองลงไปกรมชล ไปดูกองบัญชาการ ลงไปพื้นที่เอง ไปกำชับเอง ก็แปลกใจนะครับ ไม่มีน้ำท่วมที่อุบล ปีนี้ ถ้าวันหนึ่งมีสักห้าสิบชั่วโมงก็จะดีครับ จะลงไปทุกจังหวัด จะลงไปบี้ จะลงไปกวดขัน กับเจ้าหน้าที่ เพราะผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ครับ เรื่องไม่ท่วมไม่แล้ง ไม่ใช่แค่ใส่เงินในการขุดคลองอย่างเดียว ประเด็นแรกที่ผมพูดถึงก็คือการใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจ เห็นอกเห็นใจ ลงพื้นที่เข้าใจถึงปัญหาของพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะดีขึ้น เรื่องเหล่านี้ที่ผมพูดมาเป็นตัวอย่างเนี่ยมีเรื่องอีกเยอะที่อยาก